ประโยชน์ของนมอัลมอนด์ สวัสดีค่ะ พบกับจ๋าในช่อง Chanapa Channel ค่ะ วันนี้จ๋าจะมาแนะนำประโยชน์ของนมอัลมอนด์ให้ฟังกันค่ะ ก่อนจะไปฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ อย่างที่ทราบกันดีค่ะ เมล็ดอัลมอนด์มีประโยชน์ต่อสุขภาพอยู่แล้ว เพราะอาจแน่นไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะโปรตีน เส้นใยอาหาร และไขมันดี แล้วยังพบสารต้านอนุมูลอิสระในอัลมอนด์ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง และมีพรีไบโอติกช่วยเรื่องระบบย่อยอาหารได้ดีอีกด้วยค่ะ และประโยชน์ของอัลมอนด์จะมีอะไรกันบ้าง มาฟังกันเลยค่ะ นมอัลมอนด์นะคะ จะอุดมไปด้วยวิตามิน อี ช่วยชะลอความแก่ บำรุงสมอง ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคอัลไซเมอร์ ช่วยให้ระบบเผาผลาญของร่างกายทำงานได้ดีค่ะ ข้อต่อมาค่ะ นมอัลมอนด์นะคะยังมีธาตุเหล็ก สังกะสี และแมกนีเซียม ที่ช่วยควบคุมกระบวนการต่างๆ ให้ร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ข้อที่สามค่ะ นมอัลมอนด์ค่ะจะมีแคลอรี่ต่ำ โดยแคลอรี่ของนมอัลมอนด์หนึ่งแก้ว คิดเป็นครึ่งหนึ่งของปริมาณแคลอรี่ที่พบในนมพร่องมันเนยหนึ่งแก้วเลยทีเดียวค่ะ ต่อมา นมอัลมอนด์ยังมีแคลเซียมสูง โดยปกติแล้วนมอัลมอนด์มีแคลเซียมน้อยกว่านมวัว ผู้ผลิตนมอัลมอนด์จึงเติมแคลเซียมเพื่อเพิ่มเข้าไปให้ผู้บริโภคที่ไม่สามารถทานนมวัวได้ให้ให้ได้รับแคลเซียมดีๆนั่นเองค่ะ ต่อมา นมอัลมอนด์ค่ะยังมีวิตามินดีสูง นมอัลมอนด์มีวิตามินดีสูงเสริมสร้างกระดูกและกล้ามเนื้อให้แข็งแรง และทำให้ระบบภูมิคุ้มกันร่างกายทำงานได้ดีขึ้นค่ะ และสุดท้ายนมอัลมอนด์ยังช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจได้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตาม การดื่มนมก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่อย่าลืมทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ พบกับจ๋าใหม่ในช่อง Chanapa Channel สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ